Hyundai คันนี้นะครับ เราทำการ calibrate กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ นะครับ วันนี้เราต้อนรับ Hyundai H วัน นะครับ มาเลยครับ จัดหนักจัดเต็มจริงครับ อันดับแรกต้องขอบอกกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Deluxe นะครับ อันนี้คือจอเดิมของโรงงานนะครับ ซึ่งมีกล้องรอบคันมาด้วยนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากต้องการเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ เลยมาจัดเป็นจอนี่เลยครับ เป็น Android นะครับของ c u นะครับ คุณภาพจอ ทู เค ครับ แรม แปด สองห้าหก นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับชุดหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ยังไม่พอครับ เสริมความปลอดภัยครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ แบบ touch screen เลยครับ นี่คือนะครับหน้าตาของลำโพงเดิมนะครับนี่ฮะคุณภาพนะครับพลาสติกธรรมดาครับ นี่คือลำโพงเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ เราถอดออกมาที่เรียบร้อยครับเลยมาจัดเซตนี้เลยครับ Infinity Primus by Harman นะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ คู่หน้านะครับ คู่หลังให้เป็น coax นะครับ เสริมด้วย SubboxAczon ครับลึกสุดใจแล้วก็ damp ของ GroundZero ครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับ อดใจรอครับ สักครู่เดียว เดี๋ยวในส่วนประตูหน้าซ้ายนะครับ Infinity Primus by Harman ครับ พร้อม damp ประตู GroundZero ครับ โอเคครับประตูหน้าขวาครับ Infinity Primus by Harman ครับติดตั้งเรียบร้อยครับ damp GroundZero ครับนะครับ Infinity Primus ครับติดตั้งเรียบร้อยครับ ในส่วนของด้านหลังซ้ายนะครับ Infinity Primus by Harman ครับตัวนี้เป็นแกนร่วมนะครับ แล้วก็พร้อม damp ของ GroundZero ครับ โอเคครับโอเคครับ นี่คือในส่วนของกล้องด้านหน้านะครับนี่ครับกรอบเดิมของโรงงานนะครับ แต่เราเปลี่ยนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวใหม่เข้าไปครับ นี่ครับ นี่คือในส่วนด้านหลังครับ โอเคครับ นี่คืออีกหนึ่งจุดครับโอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ วันนี้เราอยู่ใน Hyundai H วัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Deluxe นะครับ คือตัวนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ แรม แปด รอม สองห้าหก นะครับ คุณภาพจอ ทู เค นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเปลี่ยนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครับ ยังไม่พอนะครับ ระบบเสียงครับ Infinity Primus by Harman นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ Android ทู เค นะครับ พลาดไม่ได้แน่นอนครับ กับการเดินทางครับ Google Map นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ พิมพ์หรือใช้คำสั่งเสียงได้เลยครับ SpecialistCaraudio นะครับ ยังไม่พอครับ มาต่อด้วย YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์เลยครับ นี่ครับ ลื่นแรงเร็วครับท่านผู้ชมครับ ออกจอเพดานด้วยนะครับ เอ เอส พี ครับ ทีวีออนไลน์นะครับ สามห้าเจ็ดเก้า อมรินทร์ทีวีครับ ควบคุมดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยครับ จะดูช่องไหนครับเลื่อนเลยครับ นี่ครับ ช่องวันครับ แต่ปุ๊บมาปั๊บครับ นี่ครับโอเคครับ ดูในส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปไม่ไม่พลาดไม่ได้ครับ ตัวนี้ครับ Netflix ครับ มีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องครับ เราก็สามารถเช็คกล้องได้ครับแบบทัชสกรีนเลยครับ เป็น สอง ดี แล้วก็ สาม ดี ด้วยนะครับตัวนี้ครับ หรือว่าเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ก็ตัดเป็นออโต้เลยครับ สอง ดี แล้วก็ สาม ดี ครับ หมุนได้รอบทิศทางครับ ปลอดภัยแม่นยำแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองฟังระบบเสียงครับ Infinity Primus by Harman ครับ สักครู่เดียว
ชีวิตที่เคยรักใคร ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ
Infinity Primus by Harman ครับ
แต่ว่าทุกคนเข้ามาคบกันไม่นานเขาก็ไป แต่ละครั้งก็คอยทุ่มเท แต่สุดท้ายก็ยังเสียใจ เจ็บจนคุ้นเคยแต่ไม่ชอบเลยที่ต้องไม่เหลือใคร ดังฟ้า จะแค่เพียงต้องการแกล้งกัน ให้ฉัน ต้องพบเจอกับความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใคร ที่รักจริงๆสักที โอ้ จะมีไหมสัก
โอเคครับฟังแนวครับ
คน ตะวันและฟ้ามืดตอนเย็นเย็น จะเป็นเวลาที่ใจหายปลายท้องฟ้ากับแดดรำไร ฉันเหมือนใจจะขาดยังกังวลห่วงใครบางคน ที่ไม่อยากพบและ เจอยังคิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
โอเคครับโอเคครับ Hyundai คันนี้นะครับติดตั้งจอนะครับแล้วก็มาพร้อมในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเราจะออกจากที่จอดรถแล้วนะครับเราก็สามารถกดเช็คดูได้เลยครับ นี่ครับภาพนี่คมชัดดีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ด้านข้างนะครับนี่คือในส่วนของด้านหน้านะครับ ครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านด้านข้างนะครับ ด้านหลังแบบ wide screen นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นทั้ง สอง ดี แล้วก็ สาม ดี ด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ ตรวจเช็คได้เลยครับทุกมุมมองทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ครับโอเคนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ